จากการดำเนินการศึกษาทิศทางตลาดแรงงานไทยในอนาคต ภายใต้โครงการศึกษาทิศทางตลาดแรงงานไทยในอนาคตของกองบริหารข้อมูลตลาดแรงงาน กรมการจัดหางาน กระทรวงแรงงาน ประจำปี 2565 เพื่อศึกษาทิศทางการเปลี่ยนแปลงของตลาดแรงงานไทยในอนาคต ซึ่งศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคเหนือ ได้ดำเนินการศึกษาทิศทางตลาดแรงงานไทยในภาคอุตสาหกรรมการเกษตรอัจฉริยะด้านพืชนั้น วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปชมส่วนหนึ่งของการดำเนินการศึกษาทิศทางตลาดแรงงานไทยในอนาคต ของศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคเหนือครับ ส่วนจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนกันนั้น ไปรับชมพร้อมกันในรายการ LMI Station EP พิเศษในวันนี้กันเลยครับ วันนี้นะครับเราพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่จังหวัดลำพูนครับ จะพาคุณผู้ชมมาเยี่ยมชมบริษัทนพดาโปรดักต์จำกัดนะครับ ซึ่งเป็นผู้ผลิตกระเทียมดำในจังหวัดลำพูน ผู้ดำเนินกิจการเกี่ยวข้องกับการเกษตร วันนี้เราจะมาฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องทิศทางตลาดแรงงานในอนาคตของผู้ประกอบการท่านนี้กันครับ บริษัทนพดาโปรดักต์จำกัดตั้งอยู่บ้านเลขที่ 280 หมู่ 9 ตำบลเหมืองจี้ อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน เป็นบริษัทผู้ผลิตและจำหน่ายกระเทียมดำที่เกิดจากแนวคิดการแปรรูปกระเทียมไทยให้เป็นที่นิยม และสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับกระเทียมไทย โดยได้นำนวัตกรรมมาแปรรูปให้กระเทียมไทย กลายเป็นกระเทียมดำที่มากล้นด้วยคุณภาพ มีประโยชน์ที่หลากหลาย เหมาะสำหรับผู้ที่รักสุขภาพ คุณนพดาอธิกากัมพู กรรมการผู้จัดการบริษัทนพดาโปรดักต์จำกัด ผู้ที่นำเอานวัตกรรมเข้ามาช่วยยกระดับคุณค่าของกระเทียมไทยให้เป็นกระเทียมดำหรือ Black Garlic
บริษัทนพดาโปรดักต์เป็น gen 3ของผู้ค้ากระเทียมในเมืองไทยนะครับ เราอยู่ในธุรกิจกระเทียมมาทั้งหมด 40 ปี คุณปู่คุณพ่อและตัวผมเนี่ย เราอยู่ในวัฏจักรของการค้ากระเทียมเนี่ยเราเคยเห็นสินค้ากระเทียมในประเทศไทยเนี่ยขึ้น peak สูงสูงสูงมากๆ แล้วเราอยู่ในยุคที่กระเทียมราคาตกต่ำมากๆเหมือนกัน ในช่วงที่ราคามันตกต่ำเนี่ยเราพยายามหาค้นหาว่าเราจะสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้ากระเทียมบ้านเราได้ยังไงอะครับ จนผมไปเจอไอ้คำว่ากระเทียมดำเนี่ยที่ประเทศญี่ปุ่น ที่ญี่ปุ่นเนี่ยขายกิโลกรัมละ 5,000 บาท ผมก็เลยพยายาม คิดค้นคว้าวิธีการผลิตกระเทียมดำในประเทศไทย จนเป็นที่มาที่ไปเกิดบีกาลิกในประเทศไทยนั่นแหละครับ กระเทียมดำเนี่ยเป็นการใช้เทคโนโลยีในการผลิตยกระดับกระเทียมขาวสด กระเทียมธรรมดาของเราเนี่ยแหละให้มีมูลค่าสูงขึ้น โดยที่กระเทียมดำเนี่ยมีสารสำคัญสูงกว่ากระเทียมสดถึง 13 เท่า process ที่เรานำมาผลิตเป็น process เฉพาะเป็นนวัตกรรมที่มาเปลี่ยนมาต่อยอดให้กับกระเทียมขาวสดบ้านเราให้มีมูลค่าสูงขึ้นครับ ในประเทศไทยเราขายภายใต้แบรนด์บีกาลิกนะครับ แล้วก็เรามีส่งออกไปที่ประเทศอเมริกาผ่านแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซยักษ์ใหญ่แพลตฟอร์ม Amazon.com นะครับ ใช้ภายใต้แบรนด์หอมเตียม ในประเทศไทยเราวางบนแพลตฟอร์มทั้งหมดแล้ว แล้วก็มีขายบนทีวีช้อปปิ้ง ขายบนเซเว่นในเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ แล้วก็มีในท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตครับ อาชีพที่จะต้องตายไปผมมองว่าเป็นเกษตรกรแบบดั้งเดิมที่ผลิตเพื่อรอจำหน่าย แต่สิ่งที่ผมมองว่าอนาคตจะเกิดขึ้นได้เนี่ยคือเกษตรกรยุคใหม่ ที่มีตลาดมองตลาดในมือมองตลาดให้ออกว่าจะไปขายที่ไหนแปรรูปยังไง ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมเข้ามาเกี่ยวข้อง อันนี้ยังไปได้ครับ เกษตรกรยุคใหม่หรือ Young Smart Farmer ในอนาคตเนี่ยนะครับ ผมมองว่า จะต้องเป็นเกษตรกรที่มองตลาดก่อนการผลิต ไม่ใช่ว่า เราอยากผลิตแต่ยังไม่มีตลาด อันเนี้ยจะไปต่อไม่ได้ เราต้องมองให้ครบ loop มองให้ครบวัฏจักรมองให้ครบ cycle ของมัน มองให้ออกว่าเราผลิตแล้วเราจะใช้นวัตกรรมอะไรมาเพิ่มมูลค่ากับมัน แล้วเราจะไปขายที่ไหน ตรงนี้ครับสำคัญฝากถึงเกษตรกรยุคใหม่ทุกท่านด้วยนะครับ
และนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความคิดเห็นของผู้ประกอบการที่ประกอบกิจการด้านการเกษตร โดยเริ่มจากการเป็นเกษตรกรเอง และพัฒนาการทำเกษตร โดยการนำเอานวัตกรรมและเทคโนโลยีเข้ามาช่วย จนประสบความสำเร็จ และอย่างที่ผมได้บอกไปครับ ว่านี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการดำเนินการศึกษาทิศทางตลาดแรงงานไทยในอนาคต ของศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคเหนือเท่านั้น ยังมีเกษตรกรหรือผู้ประกอบการอีกหลายท่าน ที่ประกอบอาชีพเกษตรกร และประสบความสำเร็จจากการพัฒนาการทำการเกษตรดั้งเดิม โดยการนำเอาเทคโนโลยีและนวัตกรรมเข้ามาช่วย จนกลายเป็นเกษตรกรสมัยใหม่ หรือที่เรียกกันว่าเกษตรอัจฉริยะ และสามารถนำไปเป็นต้นแบบหรือแบบอย่างในการประกอบอาชีพเกษตรกรในปัจจุบันและอนาคตได้ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณคุณนพดาอธิกากำภูกรรมการผู้จัดการบริษัทนพดาโปรดักต์จำกัดด้วยนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์ศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคเหนือได้เข้ามาสัมภาษณ์และจัดทำคลิปรายการ LMI Station รวมถึงร่วมแสดงความคิดเห็นในเรื่องของทิศทางตลาดแรงงานในอนาคตด้วยนะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการ LMI Station ของศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคเหนือได้ผ่านช่องทาง Facebook Fanpage YouTube หรือเว็บไซต์ของศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคเหนือนะครับสำหรับวันนี้รายการ LMI Station พร้อมกับผมนายธนกรกาวลีขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ